โอเคเริ่มนะครับรถธรรมดาที่สุดท้ายของวันนะครับโอเค รถมาครับ202พิษณุโลกกรุงเทพหัวลำโพง เมื่อคืนไม่ถ่ายขบวน107ครับต้องขออภัยด้วยเปิดหลับไปนิดนึง นี่ในอัลตอมนะครับ อัลตอมนะ4140ครับแต่อัลตอมนี้ รถคันนี้วิ่งทุกวันนะครับวิ่งถึงตอนเย็นก็ไปกลับตอนเช้านะครับ
ที่นี่สถานีบางนาที่นี่สถานีบางนาทำความสะอาดที่เจอสถานีบางนาโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาจนลงจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1เดินนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่202โดยส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพโปรดเช็คท่านโดยสารและสัมภาระที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ ขบวนนี้มาจากสถานีบางนาตลาดจะส่งผู้โดยสารที่สถานี บางกาดชุมแสงสถานีคลองประกบเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ตอนนี้ออกมาแล้วมาจากที่บางกอกชุมแสงคลองปรากฏครับกิจเมืองรอยเพชรบางลำโพงนครสวรรค์ เขาทองเนื้อบางกอกหงนิ้วนะครับ แล้วก็หลงโพด้วยครับเราออกนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเจอมขลหรือเปล่านะ202อ่ะ โอเคออกนะครับ เดี๋ยววันที่10เดินทางนะครับมาเดินทางนะ นั่งรถธรรมดา202นะครับจากบางนาไปลงหัวลำโพงครับ ผม ไม่นั่งรถคันนี้นะครับ เสร็จแล้ว <laughs>